อ้วนขึ้นหน่อยเดียวมันไม่เทียบกับพวกเราไม่ได้หรอกพวกเรานี่มันตัวใหญ่ทุกคน
ครับผม
มันเน้นมากเลยว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ครับอ๋อไอเดี๋ยว
พวกเรานี่ใจหลายหลายหลายไฟแล้วไง
อย่างนี้เขาเรียกเขาอ้วนขึ้นหน่อยนึงไออย่างเราเขาเรียกอ้วนลงพุงแล้ว
ไม่เอาไม่ยอม
เออ
ยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เพราะเมื่อก่อนหน้าจะแหลมๆ
รอให้คนเข้ามา
นี่ดูบี
เขาตัวเล็กอยู่แล้วไง แต่เขาทำงานเขาเหมือนเดิมแล้วใส่กระโปรงกระโปรงแบบ
ธรรมดาแหมคนอายุเยอะขึ้นมันก็ต้องระบบ เผาผลาญอะไรต่าง
เนี่ยตอนอยู่เมืองกาญนะผอมกว่านี้นะน้ำหนักมันอยู่8 ริ้วอะ
ดีขึ้นอ่ะ
เออน้ำหนักขึ้นมา3 โล
ๆโอ้
เมืองการงานหนักด้วยไง
มันหนักแล้วมันอาหารอะ
กินไม่ค่อย
อากาศเออมันไม่เหมือนเรามันกินเผ็ดมาก
กินดีกินดีอยู่ดี
ใช่อยู่ที่นู่นมันเผ็ดไงเขาเน้นกับข้าวเผ็ดๆอะแล้วก็เป็นปลาน้ำจืดอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยกินไงแต่ว่า
เอ้าปลาเจ็ดอร่อยนะ ปลาคงปลาคังปลาอะไรน่ะ
เออนั่นแหละแต่เราไม่ค่อยกินเราไม่ค่อยกินไงอย่าง
อันนี้อาจจะไม่ค่อยกินนะ
อร่อย
เราอยู่ที่นู่นมันไกลบ้านแล้วเรางานหนักนะอยู่คนเดียว
ปลาแม่น้ำปลาเขื่อนแถวนั้นอร่อย
ถ้าคนชอบแบบ
อันนี้คือหน้าม้านะ อันนี้คือหน้าม้า
หนาว
หนาว
เออไม่ค่อยตกเราไม่ค่อยดีด้วย
นี่ขนาด
ไม่หนาว
ใต้แอร์
ไหนไหนหนาวพี่เนี่ย พี่เรานั่งกับแหละ
ไม่อะเราเป็นคนในนี่ไง
เออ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 
ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
คุมผ้าไหม อีวัดมาแล้ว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 
คุณวะ เอาหน้ามาเอาหน้ามาชนกันลุกขึ้นมาเอาหน้ามาชนกัน
ลูกหน้าคน
เอาหน้ามาชนกัน
เดี๋ยวรอหนุ่มๆนะ
มันมาไม่ถึง
มา
ไอ้เล็ก
มาแล้ว
ไอ้เล็กเข้ามา
โผล่มาโผล่มาโผล่เข้ากล้องมา อ่ะทด
มาเร็วมา
อ่ะทดอ่ะ
โค้ชมาแล้ว
ค่ะ
กินรอเพื่อนก่อน
นี่คือนี่เมนูแรกนะคะเมนูแรกนี่คืออะไรเนี่ยเพื่อนสั่งอะไรมา
อันนี้โค้ช
ฮันนี่โทรส
อะไรนะ
ฮันนี่โทรส
ฮันที่โคลส
ฮันนี่แปลว่าน้ำผึ้ง
ฮัน
เอาไอ้
ฮันนี่ฮันนี่
ไอ้นี่มานี่หว่า
ไป
ชาติมา
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่
อ่า
พิมพ์ประกรณ์อ่ะ กำลังไปจ้ะ
ไม่รู้
แต่ในกลุ่มเขาไม่ตอบนะว่าเขามา
พวกนี้เงียบ
ได้เปล่า ไม่ใช่
ใช่เขาสวยออก
เออใช่มันสวยแต่ยังไม่เคยเจอมันเลยวันนั้นไปก็ มันพอดีวันนั้นไปเทศบาลเมือง
อาชาไปเลยดีแล้วกูได้ตรงนี้สบายแล้วกู
ไม่ได้ไปเที่ยวกับใครใช่ไหม ช่วยจานมาหน่อยบอกเข้ามาอีกจาน
คือเนี่ยบางทีเนี่ยพอต้องการรู้จำนวนคนเท่าไหร่มันก็ไม่บอกกันเนี่ยแล้วเวลามันมาเดี๋ยวเวลานับไม่พอก็จำนวน
สวัสดีค่ะคุณน้ำมนต์
พอ นะจบค่ะ
ทานไอศครีม ด้วยกันนะคะไอศครีม
เฮ้ยแต่เมื่อวานนั้นได้ชาติมันบอกอาสานี่ว่ามา
ก็ไม่ได้บอก
บอก ในไลน์กลุ่ม
ทานด้วยกันค่ะ
ไม่ดูไง
มันไม่ได้บอก
บางทีเราก็ไม่ค่อยได้อ่านอะไรใช่
เงียบจนได้สามโมโหอ่ะ
ใช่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  ใช่ไอ้สาวว่าตกลงจะไปไม่ไป
น่าทานไหมจ๊ะ
มันบอกว่ามันบอกไงวะมันคุยในไลน์กลุ่มส่วนตัวบอกว่ามึงไม่ตอบนะเดี๋ยวกูจะยกเลิกเดี๋ยวกูจะยกเลิกแล้วกูจะออกจากกลุ่มแล้ว
อาจารย์เล็กตั้งแต่ที่
บอกเดี๋ยวกูจะยกเลิกแล้วกูจะออกจากกลุ่มแล้วกูจะไม่เข้ากลุ่มแล้วกลุ่มไม่วุ่นวาย
ไอ้สามันโมโห
แม่ถ้าเป็นไปได้ไม่เคยได้กูไอ้วัดยังโดนไปแล้วเลย
เขาบอกไอ้สาแล้วมันจะอารมณ์เสีย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำมนต์สวัสดีค่ะ นี่นะคะอยู่ที่อ่างศิลาค่ะจะมาไหมอ่างศิลาค่ะ
ถามมา
อ่างศิลาชลบุรีค่ะ
จ้ะ
ไอ้นี่เขาลาดเลยใช่ไหม
ข้างล่าง
ใช่ใช่ลาดไปเลยลาดไปเลย
ตีเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนตีถ่ายรูป
โอ้โห
อาจารย์จะถ่ายรูปก่อนต้องสวยก่อนกิน
มันไม่มีช้อนอ่ะช้อนนี้แหละวะ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย
อะไร
เออเขาช้อนมาให้แล้ว
หนูเอามาอีกค่ะ หนู
ลาดเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
เอาตีจัดเลยจัดไป
หวีลาดเลยอย่ามันไหล
ลาดเลย
ลาที่พอดีลาที่พอดีตี
มากินขนมก่อนเดี๋ยวค่อยกินข้าว
เอานี้ก่อนก็ได้นะเผื่อมาไม่ครบ
มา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 ไอชาติมาแล้วชาติตอบมาแล้ว
เอาเหรอ
เดี๋ยวก็มาวิวัฒน์
ได้ไงชาติ
ไหนวะ
รถสีขาว
เหรอ จริงเหรอ
เอา เออใช่โตต้าเดี๋ยวนี้เขา
เพื่อนที่เข้ามามาทาน
ก็ไม่เห็นมันตอบในกลุ่มไม่ตอบ
ด้วยกันค่ะ
ถามไม่ตอบ
ก็เลยสั่งว่าจะกินรอเพื่อนจนเพื่อนมาเพิ่งจะได้
กูยังไม่ได้กินเลย
สบายดีแฟนไม่มา
ไอ้วัด
มามามากินอาจารย์มา
เฮ้ย เฮ้ยข้ามากินรอเพื่อนก่อนจนเพื่อนมาแล้วกูยังไม่ได้กิน
มาดี
กิน
เลย
ให้กินก่อนดิ
รอก่อนกินรอก่อน
รอก่อนเลย
โอ้จนเพื่อนมากูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อันนี้ของเราใช่ไหม
ดีค่ะอีสานดีค่ะวันนี้พี่พอดีมานัดเลี้ยงรุ่นกันค่ะเพื่อนเก่าๆมาเจอกันดูว่า
แล้วได้จบไม่เจอเลย ได้จบไปเจอไหม
มาเร็ว
วันนี้พี่มดก็ทานไอศกรีมค่ะทานไอศกรีมนะคะ
เฮ้ยด้วย กินกิน
ทานไอศกรีมด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวกลัวมันย้ายที่แล้วให้มอสมาอยู่
เออคือว่างั้นเลยว่ะ
กลัว
กูนั่งผิดเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดหรอกสี
โอ้โหผิดดิ
นี่เราสั่งอาหารมาเที่ยวก่อนนะ
ไม่ต้องติดหรอกครับ สวัสดีครับ
รู้เพื่อนจะกินอะไร กินอะไรกินแรงกินเต็ม กลับมาเองกลับมากลับมา
บอกอย่ามาถ่ายเดี๋ยวตามล่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว
เดี๋ยวตามล่ากันสนุกเลยไอ้นี่มหาโจรอยู่
หลักฐานชัดเลย
ต่างชาติเลยอะนะ
หลักฐานชัดเลย
อะไรวะ
บอกหลักฐานชัด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอดีเพื่อนเก่าๆมาเจอกันนะคะ
สั่งแกงส้มเออ
อ้าวกินส้มได้ละ
แต่ข้าวเนี่ยข้าวมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนิสาสวัสดีค่ะ
จะไม่รู้จะเอาอะไรอะไรมากินอะไรสั่งมาก่อน
มาทานอาหารด้วยกันนะคะวันนี้พี่มดมาเลี้ยงรุ่นเดอะ30 ปีเจอกันมาเจอกันค่ะ
30 ปีเลยเหรอ
ค่ะก็เราเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลเรียนตั้งแต่อนุบาลพูดผิด
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เราเรียนตั้งแต่ป
เอ้ย
วสปวช
เอ้ยแต่เพื่อนชายยังดีว่าเพื่อนชอบ
ขอโทษ
30จริงนะ
อนุบาล
ฮะ
30 ปี
30จริงเราทำงาน 30 ปีแล้วอ่ะ
เนี่ย ก็จริงๆกลุ่มนี้
ตั้งแต่จบไป
เรารู้จักกันมา30 ปีแล้วอะค่ะ
เจอเปล่าวะถูกป่ะ
แล้วเราก็มานัดเจอกัน
ไม่เคยเจอใช่ป่ะ
เขาปี 32
แล้วเขาก็ย้ายมา
แต่ เพื่อนๆไม่รู้นะคะเนี่ย
มันจบปี32ปีนี้ 62
เพื่อนๆไม่รู้ว่าเราถ่ายทอด
เราไปไง
YouTube
นะ
อย่าไปบอกเพื่อนเรานะ
ก็ปี 32ปีนี้62ก็ 30ปี
อย่าไปบอกเพื่อนเรานะ
30 ปี
พอดี
ว่าเนี่ยทุกคนมา
พอดี
อ่ะ
ลง YouTube สวัสดีค่ะบ้านไร่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอาตีไม่นั่งตรงนี้วัด
กินก่อนเดี๋ยว
บอกแล้วไปอยู่ตรง
กูว่าแล้วตีกูบอกแล้วมึงย้ายไปนั่งกับนิวัฒน์ถูกแล้วให้ไอ้มดอยู่ตรงนั้น
ได้ตรงแรกดูด้วย เออ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่มดมา
มีคนโดนไล่
ไปแล้วเลยจ้าค่ะ
เลี้ยงรุ่นค่ะมาเลี้ยงรุ่น 30ปี 30 ปีมาเจอกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้สีไปรับกันที่บ้านนี่แหละ สีบอกขี้เกียจเอารถมาไง
สวัสดีค่ะ
ไม่หรอกเราก็นึกว่าอยู่มันอยู่แถวนี้แล้วเขาบอกไอ้กูเลี้ยวตามอยู่ไหน
อีสานบ่อเจ้าคุณน้ำมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยกินกินแค่กินละลายแล้ว
แซ่บๆค่ะ บ้านไร่สวัสดีค่ะคุณอีสานสวัสดีค่ะ
อะไร
ยา
ลุงอ้วนกลมๆสวัสดีค่ะ
ไปธุระ
รู้ว่าธุระเที่ยวหรืออะไร
วันนี้เมนูแรกทานด้วยกันนะคะไอศครีม
มาคนเดียว สบายไม่ต้องซื้อไหมแต่เขาซื้อเปล่า
เขาเรียกว่า honey
รักไม่สบายบอกเนี่ย
ตัวเอง honey อะไรเนี่ย
มันไม่โทษ
honey toast ค่ะ honey toast ค่ะทานด้วยกันนะคะนี่เป็นไอศครีม เขาตั้งชื่อไอศครีมแล้วก็มีขนมปังค่ะเนี่ยไอศครีมเนี่ย
ข้าวเลยข้าวเลยมีแล้วมาแล้วกับข้าวมาแล้วมาเลย
กูรู้ว่ากูมาทางวัดแม่งจะเร็วอ่ะ
โอ้
มีขนมปังแล้วก็มีผลไม้
สีเนี่ยนะปลากระพงสมุนไพรเขาอะ
ค่ะวันนี้ แล้วก็เนี่ยมี
มันไม่ก็เป็นตัว
กล้วยน้ำว้า
ไม่มีรูปให้ดู
มีกล้วยน้ำว้าแล้วก็มีสตรอเบอรี่
น่าอยู่นะ
มีกีวี
ข้าวกันกินกันเนี่ยหมอกินข้าวกันเถอะ
แล้วก็มีมะม่วง เดี๋ยวเราบอกเพื่อนเราก่อนให้ทานด้วยกัน
มา
อันนี้เมนูอะไรอ่ะ
โทษด้วย
กระพงสมุนไพร
กระพงสมุนไพร
ค่ะอันนี้ปลากระพงสมุนไพรค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ
อันนี้แกงส้มนะคะ
ปลากระพงสมุนไพรนะคะ ปลากระพงสมุนไพร
มีจะกินละลายมาเสียดายว่าสีกินกล้วยดิสิมันละลายหมดแล้ว
เห็นอยู่เนี่ย
เห็นจะกินหน่อยมันละลายแล้ว
แกงส้ม
กูใส่จะกินรอเพื่อนมึงเลย
นั่งกินอยู่เนี่ย
แกงส้มชะอมใส่อะไรบ้างเนี่ยแกงส้มชะอม
กินเนี่ยกูเล่นช้อนอย่างนี้แล้วด้วยกูไม่เล่นช้อนเล็ก
ใส่แล้ว
ตัวเองแกงส้มชะอมใส่อะไรเนี่ย
ด้วย
ไอ้ไหนกินหน่อยดิมันละลายหมดแล้วเสียดาย
อะไรครับ
แกงส้มชะอมใส่อะไร
แกงส้มใส่ส้มไข่ไง
แกงต้มยำไข่
ใส่กุ้ง ขอใส่กุ้งเดี๋ยวเราตัก present ก่อน
ระวังมันจะร่วง
ไม่รู้อ่ะ present ก่อนไม่เป็นไร นี่มีกุ้ง
ตกลงนี่มดออกช่องไหนอะไรกัน
มีกุ้งนะคะ
ยูทูบอ่ะ
กุ้งทานไหมคะกุ้ง
ไอ้จีเพลงมาทำไมมาจ๊ะอ๋อ
ค่ะ ยกกล้องไปถ่ายเลยโอ้ไม่มือถือค่ะมือถือ
สีเร็วๆอันนี้ละลายแล้วสีช่วยกันฉันเร็วช่วยกัน
เร็วๆด้วยครับ
กินเร็วๆค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
ไม่ใช่มันละลายหมดแล้วไงดูซิมเนี่ย
ให้อยู่ทานด้วยกันค่ะ
มาจากมาแบบ มาแบบนิ้วแหละครับ
เออกินได้เยอะ ได้กินไหนแกงช่วยกินหน่อย
นี่รสชาเนี่ยรสชา
เออชาจะกินไหนกินหน่อย
ผมชอบกินแล้วเกินของหวาน
กินเลยดิ
มันละลายเสียดาย
ใช่ผมชอบกินแล้วเกินของหวานเนี่ยไม่ค่อยถนัดเลย
สวัสดีค่ะใครเอ่ยสวัสดีค่ะ เอาคุณผ้าสวัสดีนะคะคุณผ้า พี่มดอะเอาขาพี่มดเอาขากล้องมาตั้งแล้วพี่มดก็เอามือถือวางบนขากล้องอะค่ะ
ไม่เห็นของไอ้ท่ามา
พี่มดไม่ได้ยกกล้องมาถ่าย อ๋อคุณตุ๋ยอีสานเอาพี่คุณตุ๋ยอีสานบอกว่าพี่ผ้าสวัสดีครับ คุณผ้า บ้านไร่คันที่บอกว่าพี่ผ้าสวัสดีครับ
อะไร
พี่ผ้าสวัสดีครับ
ทำไปไหน
ค่ะ
ไลฟ์สดไงเขาเรียกไลฟ์สด
เออ
ค่ะขอบคุณทั้ง4 ล้านท่านที่อยู่กับพี่มดนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาเรียกไลฟ์สด
มาแล้วของยอดสิ
ของชอบมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเมนูชอบเยอะเลยเพื่อนเพชรเนี่ยจะบอกว่า
ของชอบอ่ะขาหมูขาหมูขาหมู
ไม่เท่าไหร่อะเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยอะจะให้ดูอาหาร ที่สั่ง
ขาหมูเยอรมัน
ดู เมนูอาหารวันนี้นะคะค่ะมาทานอาหารด้วยกันค่ะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ
หมูขาหมูขาหมูอร่อยอะไรอย่างนี้นี่อร่อย
ค่ะอาหารมาทานด้วยกันนะคะวันนี้พี่มดมาทานอาหาร
ดูเลยไม่เป็นไร
กับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนสมัยเรียนปวชปวสค่ะ
เนี่ย
เพื่อนเพื่อนเรียนกันเมื่อ30 ปีที่แล้วใช่ไหมพวกเราเจอกันน่ะเมื่อ
ใส่กางเกงดูก่อน
30 ปี
30 ปีที่แล้วค่ะ พวกจริงๆพี่มดถึงบอกพี่มดแก่แล้วแต่ว่าพี่มดไม่ยอมทำตัวแก่
มันละลายแล้ว กูเรียกอยู่เนี่ย
คุณคัทเคสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กูอยากจะเข้าปากเองแล้วกูก็
สวัสดีนะคะ
แล้วกูก็ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เป็นอะไรเสียดายอะ
ค่ะทานด้วยกันค่ะพี่มดตั้งกล้อง
ไม่กินอย่างไรหาวะ
ดีนะเพื่อนนึกถึงนะ
ทานอาหารด้วยกันค่ะ
นะ
เพื่อนยังนึกถึงนะ
อะไรวะ
เมนูนี้เดี๋ยวพี่มด ยกเสิร์ฟเมนูนี้
หมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันค่ะ ขาหมูเยอรมันนะคะ มาทานขาหมูเยอรมันกันนะคะ
ข้าวเมา
ดูดิขาหมูเบอร์เลอร์เลย เบอร์เลอร์เลยค่ะ
หน้ากูมึงอย่าพูดอย่างนั้น
เยอรมันเดี๋ยวพี่มดเก็บภาพก่อน เก็บภาพเป็นภาพนิ่งเดี๋ยวเป็นภาพ
นี่อร่อย
ตอนนี้เอาของเพื่อนเก็บภาพนิ่งก่อน
นิ่ง
ร้านนี้มันยากไออาร์ใช่ไหม ไอ้สาบอกร้านยากไออาร์
ก็ไม่รู้นะแต่ร้านนี้ฉันเคยมากินแล้วแต่กลุ่มอื่นไม่ได้มากับกลุ่มนี้
ไปเอาพักนั้นให้เราถ่ายรูปหน่อย
มาสองครั้ง แต่ว่าขาหมูมันอร่อย มันใช่
นี่ไงนี่ไง
เออ
ถ้านานๆแล้วไปไหน
นะ เฮ้ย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  สีไว้ละลายแล้วมึงนะ เรียกแต่สี
ไปเปลี่ยนเอาจานนู้นมา
อยากรีบกลับแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ยำถั่วพูค่ะเพื่อนๆยำถั่วพูค่ะยำถั่วพูนะคะ
สีไม่ได้เนี่ย เฮ้ยสายมาเร็ว ฉันสั่งมาจุด ฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว
ไป
จริงเหรอ
อ๋อ
เอาข้าวมาโชว์หน่อยเอาวัดวางไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครเข้ามาทักนะคะสวัสดีค่ะใครยังอยู่กับพี่มดคะ
มาได้ไงวะสา
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทานข้าวด้วย
ไปไหนมา
กูไม่ได้ถ่ายจะถ่าย
กันค่ะ
ไอ้สางไปไหนมา
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ภาษาเลยสิกิโลมาเลย
เฮ้ยมา ไม่เห็นเลย
มา
ทอดมันปริมาณแต่งงานแต่งงานคนละครึ่งคนละครึ่งไม่ได้
อ้าวทำไร
ค่ะมาดูกินข้าวด้วย
หยิบให้คนละครึ่งตั้งแต่เรา
โอ
กัน ชวนเพื่อนกินข้าว
้
เดี๋ยวเราเก็บคนละครึ่งอ่ะ ใคร ไอ้อัดไม่
เพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะทานข้าวทานข้าว
เห็นมาเลยวะนี่ ไม่เห็นมันตอบ
ดูไลฟ์สด
เล็กไปตามมาใหม่มาได้
เออจ๋าเหลือมึงจะมึงยัง เหลือมึงยังไม่ได้กินนะคุณ
เดี๋ยว
โค้ชกูรอดจะกินไม่ไหวแล้วไม่ใช่มันละลายหมดแล้ว
ก็
ก็ลวกรอเพื่อน
สั่งรอพวกเองเนาะ
จะกินรอเพื่อนแต่ผลสุดท้ายเพื่อนมา
แต่มันมาเพราะของคาวเลย
ก็มาถึงมานั่งใช่ไหมจะรอเพื่อนมา
โบทเอาไหม
โค้ชกินไหมคะ
เอาข้าวก่อน
ถ้าจะบอกทางอ่ะมันบอกไม่ถูกไง
ขอบคุณที่แวะมาค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวป่ะ
ขาวหมดแล้ว
ค่ะสะใภ้แขกสวัสดีค่ะวันนี้พี่มดก็มาเจอเพื่อนเก่าๆจะบอกว่าแก่ก็แก่แต่พวกเราไม่ยอมแก่นะคะเดี๋ยวพี่มดหมุนให้ดูนะคะ
ไว้ลงเบียร์
เฮ้ยขาหมูไป
เล็กมาเดี๋ยวต้องสั่ง
เรามาทานอาหารกัน เราเลี้ยงรุ่นนะคะ เดี๋ยวเสิร์ฟเอง
ขาดใครวะเนี่ย
แล้วพวกคุณทำอะไร
ขาดใครอีกที่ยังมาไม่ถึง แอมพร
นี่ค่ะ
พรแล้วใคร แอมพรได้ถุงไหมถุงมาไหม
ขาหมูเยอรมันนะคะ
คุณไม่มา
มา
สนใจไหมคะ
ก็แล้วไหนว่าตอบว่ามันมา
คุณเอง
ไหนตอบมาไม่ใช่เหรอ
ถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
ไม่
แม่ไม่เป็นไร
มาเช้ากูจะมาส่งที่คอนโดมัน ปรากฏว่ากูไลน์บอกว่า คอนโดมัน
เอาสองลูก
ลงได้คอนโด
เอาเห็นมันไปอยู่
ค่ะทานขาหมูเยอรมันกันค่ะ
ไม่รู้
แขกทานขาหมูเยอรมันกันค่ะ
เอ้า จากระยองเหรอ คุณคน
ก่อน
จากระยอง
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวเดี๋ยวเพื่อนอ่ะเพื่อนทานหมดเดี๋ยวไม่ได้ทาน
สามเลยเหรอโอ
ค่ะ
้
ย้ายจากเมืองการอยู่เมืองการมาไง
สวัสดีรอบวงค่ะรอบวงค่ะ
ก็รู้ว่า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เช็คก่อน สวัสดีจ้า
ไป
เอาอะไรป๋า
ใครยังอยู่กับพี่มดเอ่ย
ไปเรื่อยๆเอานั่งก่อนนั่งก่อนนะ
เอาอะไรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเพื่อนนอนน้อยตายจากกลุ่มได้แล้ว
เห็นไหมมึงเห็นไหม
เดี๋ยวกูจะไปลากมันกลับมา
มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม เออโอเค ถ้ามึงเห็นก็โอเคละ
มันกำลังมาทำหาอะไรกูบอกมึงนัดกูมาทุกครั้งเนี่ย จะไม่ไปไหน
ไปเที่ยวก่อนได้ค่ะได้ค่ะคุณแขกไปเที่ยวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มึงจะมาพูดอะไรในนี้วะ
ค่ะเดี๋ยวโชว์เมนูอันนี้เพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
ตั้งกลุ่มใหม่เอากลุ่มเล็กๆพอกลุ่มใหญ่แล้วมันต่อกัน
ชาติ
แต่ยกไปยก
ชาติ bye bye
ถ้าจะไม่พาแฟนมันเลย
ชาติ bye bye ก่อน
พามาที่ไหน
ดู
เหลือใครอีกอ่ะ เดี๋ยวให้พรเอะอะไอ้พร
ออน
อภร
ไอ้นี้
ค่ะทานด้วยกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ยกไปฝั่งนู้นก็ สลับกัน
ตัวเองโบกมือให้เพื่อนเราหน่อยดิโบกมือให้เพื่อนเราหน่อย ค่ะ
ไม่รู้จะ
ใช่ใช่
อ๋อ
วันนี้รักดีนี่จะไม่ดี
เตรียม เอาเตรียมพออย่าเพิ่งไป
เสื่อม
อยู่ที่
ขายทุเรียน
พี่ก็บอกนะ
เดี๋ยว
หาหมูไหม
ไม่มา
เอาเลยเอาเลยลากกันเลย
คิดว่าจะมาเหรอ ก็ไอ้ถึงถ่ายรูปส่งมาดูนะเนี่ย
ฮะ นี่กำลังนี่
กินเขาไม่กินเลยนะจำไม่ได้
มา
ต้องกระซิบบอก
แล้วเดี๋ยวมา bye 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 ก่อน
เขาไม่กินหมู
จริงป่ะ
โบกมือ bye bye เร็ว
เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูไว้แต่หมูอ่ะจำได้แค่เนี้ย กระโพงกระปุงยำสมุนไพร
โอ้บวน
ลองสมุนไพร สั่งไปแค่นี้กูสั่งไปแค่นี้ก่อน
โพสเมนูนี้ก่อน
หมดแล้วตอนนี้
กูรอเพิ่มมึงก่อน กูเน้นเลยคือขาหมูอ่ะ
ว้ายว้ายว้าย เลือด
มาไงครับบอล
กูยังงงอยู่ว่า
ถึงไหนได้อะ
เข้าซอยมาเข้าซอยมา
ก็กูไปพัทยามา
นะ
เดี๋ยวตอนนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มันมีป้ายมันจะเขียนเลยร้านศิลาเข้าซอย มันป้ายมันมีป้ายอยู่เลยที่เข้าซอยศิลาแล้วก็เข้ามานิดเดียวเอง
เออ
ถามเป็นไหน